สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกับพ่ออุ้ม FootballLife ครับทัศนบรรบานด้านกีฬาฟุตบอลนะครับ มาพูดถึงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันสักนิดหนึ่งนะครับ ในช่วงค่ำคืนวันเสาร์ที่ จบลงไปนะครับ ว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรรวมถึงวิเคราะห์ฟันธงใส่สกอร์ 3 คู่ที่เหลือของคืนวันอาทิตย์นะครับ ใครเป็นอย่างไรบ้างไปดูกันเลยนะครับ เริ่มกันตั้งแต่คืนวันศุกร์นะครับนิวคาสเซิลเสมอกับลีดส์ยูไนเต็ด1-1นะครับหมาป่าวูฟแฮมตันแพ้คาบ้านต่อเบรนท์ฟอร์ดน้องใหม่ไป0-2นอริชซิตี้ครับก็ยังไม่ฟื้นนะครับเป็นทีมเดียวที่ยังไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้คาบ้านให้กับวัตฟอร์ดน้องใหม่อีก1-3เบอร์ลี่ครับแพ้คาบ้านให้กับอาร์เซนอลไป0-1นะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันไป0-0โอ้เพื่อนๆจะเห็นว่า 5 คู่ที่ผมไล่มาเนี่ยเจ้าบ้านไม่ชนะเลยนะครับมีแต่เสมอกับแพ้ แต่ครับเมื่อมาถึงคู่ลิเวอร์พูลครับเปิดแอนฟิลด์ชนะคริสตัลพาเลซไป3-0แล้วก็แอสตันวิลล่าคู่ 5 ทุ่มครึ่งนะครับทำเซอร์ไพรส์สำหรับผมพอสมควรนะครับเมื่อเปิดบ้านถล่มเอเวอร์ตัน ทีมที่ผมก็คาดว่าน่าจะเก็บ3แต้มและมีคะแนนเท่ากับลิเวอร์พูลขึ้นไปนะครับแต่กลายเป็นว่า สิงห์พยองขย่ำท็อฟฟี่สีน้ำเงินสเละเทะนะครับ3-0นี่คือผลการแข่งขันในช่วงค่ำคืนวันศุกร์และวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้ลิเวอร์พูลแข่งไป 5 นัดมี 13 คะแนนนำเป็นจ่าฝูงเดียวๆอยู่ตอนนี้นะครับตามมาด้วย ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่มี 10 คะแนนแล้วก็ประตูได้เสียดีกว่าเชลซี แมนยูแล้วก็เวสต์แฮมนะครับที่มี 10 คะแนน ส่วนค่ำคืนนี้นะครับทั้ง 3 ทีมที่มี 10 คะแนนก็จะลงทำการแข่งขันแบบครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นเวสต์แฮมแมนยูและเชลซีนะครับโดยเฉพาะการเจอกันระหว่างขุนค้อนเวสต์แฮมกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ไปเริ่มมาที่คู่แรกนะครับ2 ทุ่มไบรตันนกนางนวลครับเปิดบ้านเจอกับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ไบรตันเจ้าบ้านเนี่ยเป็นทีมที่อาจจะไม่ได้เล่นฟุตบอลสวยงามนะครับแต่มักจะทำผลงานได้ดีกับทีมใหญ่ๆหรือเฉพาะทีมที่แบบไปแล้วแบบไม่เต็มสูบไปแล้วเล่นแบบผิดฟอร์ม อาจจะแพ้กลับบ้านได้นะครับเป็นทีมที่ อาจจะใช้สไตล์บอล direct นะครับ ตัดบอลได้ในแดนตัวเองก็โต้กลับเร็วนะครับเลยเวลาเล่นลูก set piece ก็จะมีลูกสูตรนะครับมีพวกกองหลังตัวใหญ่ๆนะครับกองหน้าตัวใหญ่ๆเนี่ยเข้าไปชนแล้วก็มีตัวเข้าไปเก็บนะครับอย่างพวกทอดซาพวกนี้ก็ น่ากลัวนะครับถ้าเลสเตอร์ไปแบบกระปกกระเปี้ยกองหลังรั่วเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะพังได้เหมือนกันนะครับส่วนเลสเตอร์เองก็ไม่แน่ใจว่าโรเจอร์สจะมีการเปลี่ยนแปลง rotation ผู้เล่นหรือเปล่านะครับเพราะว่าเพิ่งจะเล่น ยูโรปาลีกมานะครับเสมอกับคู่แข่งมา 2-2 ในใจคิดว่าเลสเตอร์อาจจะยังไม่แข็งแกร่งพอนะครับถ้าเล่นได้ไม่ top form จริงๆเชื่อว่าเลสเตอร์จะไม่ชนะไบรตันเพราะนั้นสกอร์ที่ผมให้ไบรตัน1เลสเตอร์1ครับ อีกหนึ่งคู่ตอน2ทุ่มนะครับ ขุนค้อนเวสต์แฮมเปิดบ้านเจอกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเวสต์แฮมนัดที่แล้วเนี่ยเสมอคู่แข่งแล้วก็อันโตนิโอโดนไล่ออกนะครับในช่วง ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับส่วนแมนยูเองนะครับในพรีเมียร์ลีกชนะแต่ในแชมเปี้ยนส์ลีกดันไปแพ้ยังบอยส์เพราะว่าวานบิสซาก้าไปโดนไล่ออกเพราะนั้น เกมคู่นี้เป็นการวัดศักดิ์ศรีของเดวิดมอยส์กับโอเลกุนนาโซชาครับเพราะว่ามอยส์ในยุคที่คุมแมนยูนั้นต้องบอกว่าล้มเหลวแบบไม่มีอะไรให้แฟนปีศาจแดงต้องจดจำนะครับเหลือแต่ รายชื่ออยู่บนบอร์ดนะครับทำเนียบของการเป็นผู้จัดการทีมปีศาจแดงเท่านั้นแต่ตั้งแต่ช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วจนมาถึงฤดูกาลนี้นะครับเดวิดมอยส์ทำให้ขุนค้อนเวสต์แฮมเป็นทีมที่ เล่นได้น่าตื่นตาตื่นใจแม้ว่าจะไม่มีเงาของ เจสซี่ลินการ์ดที่ยืมมาจากแมนยูปีที่แล้วนะครับปีนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าแม้ไม่มีลินการ์ดเวสต์แฮมก็สามารถโชว์ฟอร์มได้ดีและตอนนี้คะแนนในลีกก็เท่ากับแมนยูที่10คะแนนนะครับแต่ปัญหาของเวสต์แฮมครับก็คือการขาดอันโตนิโอที่โดนใบแดงจากนัดที่แล้วนั่นแหละครับ ก็อาจจะทำให้ต้านแมนยูไม่อยู่นะครับแล้วก็อาจจะทำอะไรเกมรับของแมนยู ไม่ได้มากเท่าที่ควรนะครับเพราะนั้น ก็เลยฟันธงไปที่ ให้เวสต์แฮม1แมนยู3ครับ ไปอีกหนึ่งคู่สุดท้ายเป็นซูเปอร์บิ๊กแมตช์ลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับตอน 4 ทุ่มครึ่งนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านเจอกับเชลซีสเปอร์ที่แรกเนี่ยนำเป็นจ่าฝูงมานะครับชนะ3นัดรวดแต่นัดที่แล้วสัปดาห์ก่อนดันไป พลาดท่านะครับโดนใบแดงไล่ออกก็เลย แพ้ต่อคริสตัลพาเลซมา3-0นะครับ ก็ทำให้ตอนนี้สถานการณ์ของสเปอร์ก็ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับส่วนเชลซีเองผลงานดีอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งในลีกแล้วก็ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสกอร์อาจจะไม่ได้ชนะเยอะนะครับลูกทีมของโทมัสทูเคิลแต่เก็บมาเรื่อยๆนะครับเกมรับเหนียวแน่นมากนะครับเพิ่งจะเสียไปแค่ประตูเดียวที่เสมอกับลิเวอร์พูล 1-1 นั่นแหละแล้วก็เป็น หนึ่งใน2ทีมถ้าจำไม่ผิดนะครับที่เสียประตูเดียวก็คือ เชลซีลิเวอร์พูลแล้วก็แมนซิตี้นะครับที่เพิ่งจะเสียไปลูกเดียวเพราะนั้นสเปอร์ถ้าเกมรุกไม่คมผมเชื่อว่าผ่านเชลซียากนะครับแม้ว่านี่จะเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์เพราะฉะนั้น ผมขออนุญาตจิ้มเอ็นเอียงไปทางฝั่งสิงห์บลูนะครับผมให้สเปอร์0เชลซี1ครับหรืออย่างแย่ที่สุดนะครับก็คือแบ่งแต้มกันไปนะเอาละครับนี่คือ บทสรุปของผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนวันศุกร์และวันเสาร์นะครับตามด้วย ทิ้งท้ายฟันธงใส่สกอร์ให้3คู่สุดท้ายคืนนี้รักใครชอบใครไม่สำคัญครับที่สำคัญคือคุณคุยภาษาลูกหนังและคุยภาษาฟุตบอลรู้เรื่องหรือเปล่าถ้าคุยรู้เรื่องก็มาเป็นเพื่อนกันได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe พ่ออุ้ม FootballLife เอาไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ